นมัสการครับอาจารย์
อ่าเจริญพรคนมีโชคเอาคือว่าลงไปชลบุรีซั่นน่ะ
กะ ว่าจะลงมืออื่นนี่แหละครับ
บ่ คือได้หยังหมดแล้วก็เลยบ่ได้นัดกันคือสินี่วันลงไปแล้ว
เอา บ่นัดจังไหนอาจารย์นัดเขามาวันที่ยี่สิบสี่แท้ดีครับ
โอ้ลืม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 อาจารย์ลืม
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ครับผม
นี่อาจารย์ลืมอาจารย์ลืมบอกว่ามาทายนั่นบ่
ฮะ
ให้มาทายเพิ่นกันเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นบ่
บ่แล้วกับมาเอานี่แล้วเอา
เอาวันสิมาทายความเคลื่อนไหวอัน
<laughs>
กุฏิอันพวกที่เฮ็ดกำแพงให้ญาติโยมเพิ่นเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งบ่
อ๋ออันนั้นท้ายแล้วครับ
บ่โอ้
ท้ายไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี่
เออ ทาย
อ๋อ แต่ว่า อ่าพวกทรายหินพึ่งจำลงมือนี่เนาะ
เออ
ลงบาดนี้ในส่วนของสร้างเมื่อวานเบิ่งเขามาเพิ่นมัดเหล็กไว้แล้ว
เรียบร้อยแล้วมัดเล็ก
ที่จะเทข้าน อ๋อ
คือว่าเมื่อนี้เพิ่นสิเข้ามาเทข้านหมดนะ
ครับก็คือพ่อหินทรายปูนมาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็จะเทข้านเลยบัดนี้
อืม อ่านั่นแหละ
ครับมัดเหล็กไว้เรียบร้อยแล้ว
กุฏิท้ายพระอาจารย์แล้วบ่กุฏิ
เดี๋ยว กุฏิท้ายแล้วครับ
เนาะงามบ่
งามอยู่ครับ คิดว่าอาทิตย์หนึ่งน่าจะเสร็จอยู่นี่เนาะครับเนาะ กุฏิ
อาทิตย์นี้คงสิบ่แล้วหรอก เพราะมันมันมันมีงานอยู่ในบ้านเฮานี่
อ๋อเพิ่นมีงาน
งานไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ
เพิ่นเฮ็ดบุญ
แก่เขา
อ๋อเพิ่นก็ต้องไปซอยการซอยงานนำคุณก่อน
อืม เพิ่นสิหยุดกับหยุดมื้ออื่นนี่ล่ะมื้ออื่นมาเฮ็ดมื้อท้ายมื้อหยุดมื้ออื่นหยุดมื้อฮื้อวันที่ยี่สิบหก
ครับ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็สิได้มาเฮ็ดก็สิโอ้ก็สิสิ้น แต่ว่าสิว่าสิบอกเพิ่นมันเฮ็ดอัน ห้องน้ำมันแล้ว เพราะอะไรนั่นก่อนนั่นน่ะเพราะว่ากันจุดหลังปีไว้วันนี้บัดสิได้เฮ็ดอีกทีนึงเบิด
ครับ
แม่นบ่เพราะว่ามันก็ยังค่าปีใหม่อยู่เนาะ
ครับ พอตอนแรก เห็นสร้างเพิ่นว่าเสร็จแล้วเสร็จก่อนปีใหม่
อืมบัดนี้มันมีงานนี่เด้
ครับ
มันมีงานบุญมาแทรก
มีงานเอ็นเขามาแสกเนาะ โอ้อาจารย์เป็นตัวสำรองตัวนี้ไหม <laughs> โอ้อาจารย์งานก๋วยเตี๋ยวอาจารย์นี่ต้องเอาไว้ที่หลังเนาะ
เออก็อาจารย์ก็ต้องไปเฮ็ดบุญกับเพื่อนเพิ่นล่ะ
<laughs>
ของอาจารย์บ่ได้ฟ้าวกันนั่นนี่แต่ว่ามันเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
ครับ กับเอาผู้ทั้งเพิ่น รีบก่อนเนาะ
เออนั่นล่ะ
ผู้เพิ่นจำเป็นทั้งนั้นเขาก็ต้องไปก่อน
เพราะว่าอาจารย์มันก็มีอยู่หม่องมีหม่องพักอยู่จังซี่นะ
ครับ
นะเอ้า
เอาบัดนี้ก็ อาจารย์ครับ
ปะโธ่หยังคือ กลุ่มๆซะเด้อเงินเดือนออกบ่เนาะ
เอา กระจองกุดเอ้ยกวางกุฏิท่านจองกำแพงไม่หาช่อง
บ่ บ่ว่าจองกุฏิเฮ็ดแล้วก็สิจองรถซั่นดอก
ครับ ครับกำแพงห้าช่องนะครับคนมีโชคและครอบครัวนี่กะมื้อนี้ได้นำมามอบถวาย
อืมสาธุสาธุสาธ
พระอาจารย์เนาะ ครับผมุ หาช่อง
งวดนี้
หมื่นห้าพันบาทหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับไปร่วมบุญ
อืม งวดนี้ก็สิเป็นสิบห้าซองนี่เนาะบัดเนาะ
โอ้ทั้งวันนี้ปังๆนี่ก็สิได้เพิ่มอีกสิบช่องหมดแล้วครับ
บ่เอาสาธุสาธุ
ขันซ้ำตัวแตกนี่ได้เพิ่มอีกสิบช่องเป็นสิบห้าช่องหมดแล้วครับ
โอ้บ่ต้องฮอดสามดอกสองก็พอหรอก
<laughs>
อย่าโลภอย่าโลภ
เออ เอาไปนี่ละครับพอได้เห็นได้สั่งเนาะ
อ้าวสาธุนั่นเด้อ
ครับผม
อ่ะไปเรียบร้อยแล้วตัวก็สิกลับก่อนก่อน
เอาอาจารย์สิว่าให้พรผมเนี่ยบอก
บอกเอาเอาอย่างไรพ่อนบอกเอารับแต่แล้วโอ้ยว่ามันถ่ายยัง
<laughs>
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติเยติตังปริตังตุมหังกิปะเมวัตมิตันตุสพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนรโตยะตามณิโชติรโตยะถาสัพพิติโยวิวัจตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวาธนสีลิสนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ
สา ธุ ขอให้เฮงๆเด้อคนมีโชคเอ้ย
สาธุครับผมสาธุครับ แต่ว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นอยากมาเฮ็ดมาสร้างนั่นเพิ่นก็ฝากมาอยู่ดอกครับพวละนิดพวละหน่อยเดี๋ยวผมจะรวบรวมมาอีกรอบนึง
เออได้ได้ได้เออได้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 ไม่เป็นไรหรอก
ครับผม รวบรวมมาอีกรอบนึงก่อนเพราะว่า ก็ยังบ่ทันได้มีเวลาไปไล่เช็คอยู่ครับผม บัดนี้พระอาจารย์ครับปกติวันที่ยี่สิบสี่เป็นวันนัดหมายนี่
ว่า
สองหมื่นนาทีตั้งแต่
เอ้า ก็นัดกันก็มาให้แล้วว่ามันบอกเอาให้ก็พระนี่ก็ว่ามาถวายพระอาจารย์มันบ่ มันก็มาทายกันไปเล็กแล้วตัวนัดหมายกันนะ
เนาะ เอาเนาะให้พรแล้วก็ต้องให้โชคให้ลาภเนาะว่าครับอาจารย์
เจ้ายังอีกก็เราก็เรียก เอาก็ให้แล้วเนี่ยว่าคอยมีโชคเลยคนมีโชคก็ยังว่าอยู่ในพวกนึงนะเจ้าได้อีก
สองมือมานี่บ่มีความเคลื่อนไหวยังเพิ่มเติมแน่บ่ครับ
บ่
โอ้ยคือตอบได้อย่างมั่นใจแต่บ่พะนะ
เอา กับเขาก็มาแล้วนี่เขาก็มาก่อนเลย
ครับ
ที่กิ่งเขานัดนัดกันว่าที่ยี่หานบ่
ครับ
สงสัยเขาคิดว่าคนมีโชคที่ไปที่เขาก็เลยมาก่อนสนุก
อื ม
นั่นแหละมาแล้วบอกแล้วเรียบร้อยแล้ว
ก็คือยินก็คือตัวเก่านี่ล่ะเพิ่นยังบ่ได้มา
เออ อันสุดท้ายที่พระอาจารย์
อีหยังอีก
ปันสุดท้ายนะก็คือว่าพระอาจารย์ลงไป ลงจากกุฏินี่ ไปเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเรื่องรถเบนซ์มันบ่มีทะเบียนรถมันมีแต่สี่ทะเบียนรถมันมีอยู่แต่ว่าไม่เห็นแต่เลขศูนย์สี่
คือปกติตอนแรกเริ่มเดิมที่เลยทะเบียนรถจะเป็นสห
อืม
สองห้าสี่ศูนย์
อ่า เออ
บาทนี้หลังจากที่ นางฟ้าสองคนกลับไปแล้วเมื่อต่อมาพระอาจารย์ลงไปเบิง เลขทะเบียนนี่หายไปหมดเลยเหลือเฉพาะเลขสี่ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์สี่มันเนี่ย
โอ้ศูนย์สี่อ่าแม่นนะครับแม่นศูนย์สี่ตัวเดียว
มันมันหมด ตามจริงมันเป็นสองสองห้าสี่ศูนย์มันมั้ง
แม่นครับ
แต่ว่าพอลงไปเบิ่งมันถึงว่าสุดท้าย มันเป็นมันแต่สี่มันแต่ศูนย์สี่ตัวเดียวนี่
นี่ถ้าศูนย์สี่ตัวเดียว หาเพิ่นเอานี้
ปิดไว้นะเว้าเลยลักษณะปิดไว้
อ๋อลักษณะปิดไว้มันบ่ครับ
แต่ว่าแต่ว่าเฮาไปเบิ่งใกล้ๆคือคือจังบ่มีหยังนี่มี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 ศูนย์สี่น่ะเท่านั้นน่ะ
ครับ
คือจังเล็กนั่นบ่คือจังอันของทุกนั้นบ่เห็นได้ไหม
ครับอืม อ่ะเดี๋ยว
ก็ซ้ำนั่นตัว
ปึ๊บ
นั่นน่ะบัดหลังจากนั้นก็บ่มีหยัง
นะครับเนาะ ก็เลยก็ก็คือมิดๆไปเลยเห็นบ่ครับ
อืมจุนก็สิแม่นก็สิแม่นนี่ก็สิรอวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดพุ่นบัดนี้
โอ้ยจังไดเนาะบัดนี้คนมีโชค ไปอยู่ชลบุรีเฮ็ดจังไดสิได้มาก
โทรมาถามเอาตัว
นี่บัด โทรมาเอาบ่ครับ
อืม
<laughs> อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งจักหน่อยกันครับ ปึ๊บ ในส่วนของเลขพิเศษสามศูนย์เจ็ดนี่ปู่กับบ่มา กระซิบบ่มาส่งสัญญาณอีหยังเลยมันบ่ครับยังนิ่งอยู่คือเก่ามันบ่
บ่ยังนิ่ง ต้องรอคนละยี่สิบ เจ็ดยี่สิบแปด
ครับ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเดียว ก็เริ่มจากที่ เอาไข่มาถวายสองฟอง
อืม
แม่นบ่ครับ
อืม
แล้วก็
ผู้หญิง
คนไม่โชคตี ผู้ยิ่งก็เป็น สี่ศูนย์สอง
เออ
ครับไข่สองฟอง
อืม
ส่วนสิบหกนาทีกลับแล้ว
อืม
นะครับก็เลยกลับเป็นหกหนึ่งนะครับแต่ว่าผู้ใดจะกลับเป็นเก้าหนึ่งก็แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณา นะครับ
เขาเบิ่งนะเขาเบิ่งในการ
ส่วน ครับเบิ่งนาฬิกา
สิบหกนาทีแล้วขอลากลับแล้วพระอาจารย์จริงๆนะ
ครับ
บัดนี้ งวดที่สองกันนี่เขาก็เบิ่งอีกสิบหกนาทีขอลากลับพระอาจารย์
ครับก็เลยยังคงเอาตัวนี้ไว้
เออ
นะครับเพราะว่าเขาบอกถึงสองครั้งว่าสิบหกนาทีขอลากลับหกหนึ่งไว้
อืม
นะครับ ตอนนั้นพระอาจารย์เน้นศูนย์สองไปนะครับเนาะก่อนหน้านั้นเนาะทะเบียนรถสหสองห้าสี่ศูนย์นะครับ
อืมอืม
ปู มาบอกว่าเอาเอาไปให้แบบนั้น มันอยากได้นะ
อืม
เก้าสามเจ็ดนะครับตอนนั้นพระอาจารย์ก็ให้วงสามเจ็ดไว้
อืม
นะครับ จน สุดท้ายที่มาทีบลงไปเบิ้งรถนะครับเหลือแต่เลขศูนย์สี่ตัวเดียว
อืม
ครับตัวอื่นนี่คือบ่เห็น
อืม
นะครับ ส่วนเลขพิเศษก็ยังคงเดิม
ที่เก่า
นะครับยังคงเดิม แต่ว่ากับบ่ได้วงในหยังตัวเน้นคือที่เห็นอยู่รถเบนซ์คือศูนย์สี่
บ่ เออเท่านั้น
เป็นครั้งเป็นขึ้นสุดท้าย ที่ฝันหลังจากนั้นมาก็คือยังบ่ทันได้ฝันอีก
บ่ นี่
นิ่งกิ๊กบัดนี้สิอยู่แล้ววะเนาะ
ต้องรอคือจังพุ่นละคือจังคือจังงวดมันคือว่าปู่มาบอกว่าสิบสามมันน่ะ
ครับ
ใกล้ๆกับวันย้ำมืออีกมือมาว่าศูนย์ไหนนะ ระวังหนา
ครับ ช่วงที่งวดนั้นที่ปู่เพิ่นมาบอกว่าติดสามครับระวังหน้านี่ก็ก่อนหวยออกสองวันเนาะครับน่าจะประมาณนั้นเนาะ
สองมื้อเออก็สองมื้อ
ครับก่อนหวยออกสองมื้อ อ่ารอบนี้หวยออกวันที่สามสิบ นะครับ วันที่สามสิบก็น่าจะมาประมาณวันที่คืนวันที่ยี่สิบเจ็ด
น่ะ นี่อันน่ะอันนี้
น่าจะคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดเช้าวันที่ยี่สิบแปด
อันนี้บ่แน่นอนค่าหางเทียกับมาวันที่ยี่สิบเก้าโลดิ วันที่สามสิบเอ็ดออกมันที่จะงวดเห็นมันงวดนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
งวดอัน
เอาใครมาถวาย
งวดเอา ตีหัวบอกนั่นรุ่นนะ
ครับ
ใครไปทุบหัวบอกนั่นรุ่น
ใครทุบหัวมากก่อนหวยออกสองมือเหมือนนี้ครับ
บอกกับอันเมื่อนั้นเทศเขามาถวายไข่สาม
สามพันห้าร้อยแปด
ห้า เออนั่นแหละ
อันนั้นมากคืนก่อนหวยออกเลย
ขึ้น เออนั่นแหละขึ้น
ครับนั่นคือมากขึ้นก่อนหวยออกเลยเป็น
นั่นแหละ สิอยู่ภายในระยะสามมื้อนี่แหละ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ครับ ถ้าเพิ่นจะมาเปลี่ยนแปลงอย่างไรนายจะอยู่ตรงนี้ เอาก็ถือว่า อ่าชัดเจนครับผมยังคงเดิมนะครับนี่คือชุดสรุปล่าสุดนะครับเนาะเป็นชุดนี้นะครับเด้อ ส่วนชุดนี้คือชุดให้แนมให้พิจารณาเบิ้งนะครับเพื่อมีผู้ใด เอฟ ซี ท่านใดชอบเห็นต่างอาจจะเอาไปจับเอาในนี่ครับผมแต่ว่านี่คือสรุปสุดท้ายนะตอนนี้นะครับ เมื่อนี้กับวันที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนะครับ นะครับชุดสรุปของอาจารย์ไข่ก็ยังเป็นสองศูนย์สี่นะครับ ส่วนเลขสองตัวก็จะมีศูนย์สี่กับหกหนึ่งครับผมตัวเน้นเลยก็คือศูนย์สี่ครับผมแล้วก็เลขพิเศษที่ ปูมาให้บอกว่าเอาไปให้แบบนั้นเก้าสามเจ็ดก็คือนิ่งไปเลยครับตอนนี้คือนิ่งกิ๊กเลย นะครับเดี๋ยวจังไรบทสรุปสุดท้ายอีหลีก็คงจะก่อนหวยออกประมาณ วันสองวัน นะครับหรืออาจจะเป็นเช้า วันหวยออกเลยก็เป็นไปได้นะครับจังไรก็รอฟังรอติดตาม เอาบาทนี้ค่ะ ศิลปกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับวันนี้เดี๋ยวจะไปฉีดยาค่อยหน่อยก่อนครับฉีดยายกขาวก่อน
ฉีดเองน่ะ
ก็ให้แพทย์เพื่อนมาฉีดให้
บอกโอ้คือว่าไปฉีดเองคือว่าไปฉีดยาก็หน่อยคือว่าบอกบัวบอกแพทย์มาฉีดให้แล้วผู้ว่ากัน
ไปซอยเพื่อนจับ
บอก
ครับผม เพราะว่ามันได้ปั๊มนี่
บอก